สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นอนุบาล1คะวันนี้เด็กๆก็เตรียมหนังสือเรียนบุคคลและสถานที่แวดล้อมตัวเด็กขึ้นมาเลยนะคะ สำหรับวันนี้เด็กๆเปิดหนังสือเรียน ไปในหน้าที่ 44 ค่ะ เราจะเรียนกันในเรื่องของการไหว้ทักทายกันนะคะ เรามาดูสิคะว่า ประเทศไทยของเรานะคะก็จะมีการไหว้เป็นเอกลักษณ์นะคะ เวลาเราพบเจอผู้ใหญ่ นะคะพบเจอคุณพ่อคุณแม่ เราก็จะกล่าว คำ ทักทายด้วยการสวัสดีครับสวัสดีค่ะนะคะพร้อมกับยกมือไหว้ อย่างเด็กผู้หญิง ก็ แต่งชุดไทยใช่ไหมคะ ก็พนมมือขึ้นมาที่อกแล้วก็ก้มศีรษะลงเล็กน้อย เด็กผู้ชายก็เหมือนกัน นุ่งชุดโจงกระเบนนะคะแล้วก็พนมมือเวลาไหว้ผู้ใหญ่ก็ก้มศีรษะลงเล็กน้อยนะคะ เขาบอกให้เด็กๆสนทนาจากภาพเสร็จแล้วพร้อมทำท่าทางตามภาพเด็กๆลองฝึกทำดูสิคะ พนมมือขึ้นมา ไว้ที่อกก่อนนะคะเสร็จแล้วก็ก้มหัวลงเล็กน้อยเอานิ้วมือหัวแม่โป้งเนี่ยจะหลุดลงที่ไหนคะ ที่ปลายคางก็ได้เนาะแล้วก็ก้มศีรษะลงเล็กน้อย เสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีรูปภาพตกแต่งภาพโครงร่างที่สัมพันธ์กัน ในรูปภาพเด็กผู้หญิงกำลังไหว้ใช่ไหมคะรูปภาพที่สัมพันธ์กันก็จะต้องเป็นรูปนี้ เด็กๆก็ระบายสีรูปนี้ลงไป รูปที่สองเด็กผู้ชายก็ยกมือไหว้รูปภาพที่สัมพันธ์กันจะเป็นภาพไหนคะระหว่างภาพนี้กับภาพนี้ ก็คือภาพนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ระบายสีลงไปเลย เด็กๆลองไปฝึกทำกันเลยค่ะ เด็กๆคะให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนอัลฟาคิดนะคะ ขึ้นมาเลยวันนี้เด็กๆก็จะได้เรียนรู้กันในหน้าที่ 24 นะคะเราจะมาเรียนกันในตัวอักษรตัว R เรามาดูนะคะตัว R เขียนแบบไหน ลากลงมาก่อน เสร็จแล้วก็โค้งแบบนี้แล้วก็ลากลงมา นี่คืออักษรตัวใหญ่นี่คืออักษรพิมพ์เล็กใช่ไหมคะ เด็กๆก็ฝึกเขียนไปเลยค่ะ ตามรอยประเสร็จแล้วเด็กๆมาอ่านคำศัพท์พร้อมๆกันนะคะ
English for Alpha Kids Book 1.
Letter R, page 24. Listen, repeat, and read the words.
Rat, ruler, rabbit.
คำศัพท์คำแรก rat rat แปลว่าหนูนะคะ ruler ruler ก็แปลว่าไม้บรรทัดค่ะ คำสุดท้าย rabbit rabbit แปลว่ากระต่ายค่ะ เด็กๆลองฝึกอ่านดูสิคะ เด็กๆอ่านเสร็จแล้ว เด็กๆก็ลองหัดเขียนตามรอยเลยค่ะ ให้ครบทุกตัวเลยนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว เด็กๆก็ส่งรูปภาพผลงานของเด็กๆมาให้คุณครูดูได้นะคะ ไปทำกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลและเด็กๆชั้นอนุบาล1ทุกคนนะคะ ในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์วันนี้นะคะ ให้เด็กๆเตรียมใบงานที่มีรูปภาพชุดประจำชาติไทยนะคะ ก็คือภาพนี้ขึ้นมาเลย เด็กๆดูสิคะว่าชุดประจำชาติไทยเป็นอย่างไร ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ผู้ชายก็จะนุ่งชุดโจงกระเบนใช่ไหมคะ ผู้หญิงก็จะมีการใส่ผ้าถุงแล้วก็มีสบายด้วย แล้วก็มีการมวยผมปักปิ่นสวยงามนะคะ การไหว้การกล่าวทักทายของประเทศไทยเราก็จะกล่าวคำว่าสวัสดี สวัสดี นี่คือคำกล่าวทักทายกันนะคะ เวลาเจอผู้ใหญ่ เจอใครๆก็ตามเด็กๆก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ และสวัสดีค่ะ เด็กๆก็ระบายสีรูปภาพเลยนะคะ ให้สวยงามตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ อยากจะระบายสีแบบไหนก็ระบายเลยนะคะ เมื่อเด็กๆทำผลงานเสร็จแล้ว เด็กๆก็ส่งผลงานของเด็กๆมาให้คุณครูดูได้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ